โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาหนึ่งทุ่มฟุตบอลไทยลีกคู่เดียวในคืนนี้นะครับการท่าเรืออันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์อันดับสิบเอ็ดท่าเรือ ยี่สิบหก แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สอง นะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะหนองบัว สองหนึ่ง เกมสุดท้ายจริงๆคือ เอ ซี แอล ทู นะครับบุกไปแพ้ไลออนซิตี้มาเละ สองต่อห้า โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างไอแซคฮอนนี่อีซันอิลฟานฟานดี้คุมเกมรับตรงกลางก็ธนบุญเกษารัตน์ฟรานปูตอสนะครับแนวรุกฟิลิเป้อโมลิมบดินผาลาลอนซายาดุมบูย่าครับในขณะที่ลำพูน สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า เกมล่าสุดบุกถล่มนครปฐมมา สามศูนย์ นะครับอเล็กซานเดร์กาม่าน่าจะไม่มีอนันต์ยอดสังวานนะครับที่อยู่ในชุดอาเซียนคัพน่าจะได้พักอัครพงษ์พุ่มพิเศษก็ไปเจ็บมานะครับแกนหลักๆก็ทศพลลาเทศวิกเตอร์คาโดโซอย่างเงี้ยครับเกมรับตรงกลางโมมัสออสมานข้างหน้ามังมังโลวินนะครับมีเจฟเฟอร์สันตัวบราซิลนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันท่าเรือเปิดบ้านชนะ สามสอง บ้านลำพูนจบ สองสอง ก่อนเกมท่าเรือเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วเล่นในพัสสเตเดียมเป็นนัดแรกด้วยครับของฤดูกาลยังในปีนี้ครับยังไงบรรยากาศมันมาแน่ลำพูนจริงๆจะว่าไปขาดตัวไทยที่ไปเล่นกับทีมชาติด้วยนะครับวัดใจท่าเรือครับที่เห็นมองว่ามาแน่ครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับให้เชียร์การท่าเรือเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย